ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ มีด้ามสั้นต่อท้ายพับกับทรงยาวนะครับ ตัวนี้เป็นด้ามสั้นต่อท้ายพับนะครับ ไม้สักเคลือบสีมะเกลือนะครับ ใส่ชุด ซี แซด สี่ห้าสอง นะครับ ใช้ขอบไก่เดิมได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองไปให้พร้อมใส่ครับ ท้ายพับ ท้ายพับทรงหลังแข็งนะครับ ตัวนี้ใส่ชุด ซี แซด สี่ห้าสอง เหมือนกันครับ เป็นทรงยาวนะครับ ไม้สักเคลือบสีมะเกลือเหมือนกันครับ เป็นทรง เอ็ม ที อาร์ นะครับ แกะลายกันลื่นหน้าหลัง ไม้สักเคลือบสีมะเกลือนะครับ เดินล่องให้พร้อมใส่ครับ ซี แซด สี่ห้าสอง ทั้งสองตัวเลยนะครับ โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำส่งตามสั่งครับ ส่วนท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube นะครับ ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยนะครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ด้ามสั้นทรงยาวนะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้ครับ ราคาไม่แพงครับ รับทำหมดนะครับ ซี แซด สี่ห้าสอง สี่ห้าห้า สี่ห้าเจ็ด นะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ราคาไม่แพงแน่นอนนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.